สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเบนพามาดูวิธีการยืดผม โคนแข็งแรงปลายเคมี โดยที่คุณลูกค้าทำสีเองบ่อยมาก อันนี้ผมดูจะไม่ไม่หยิกเท่าไหร่นะ เพราะว่าลูกค้ารีดมาแล้วก็มัดมาจริงๆผมลูกค้าจะหยิกกว่านี้ พาลูกค้ามาสระผมด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผม สระสองครั้ง จะดูยังไงว่าเปิดผม เปิดเกล็ดแล้วจะดูยังไง ป้าเบนก็ดูจากเวลาสระไปแล้ว ผมนุ่มไหม รับกับแชมพูไหม แต่ว่าความอ่อนแอของปลายผม เราก็ต้องมาเจอกับเชื่อมแกนสูตรเข้มข้น หมักไว้ สิบ นาที ใน สิบ นาทีนี้ป้าเบนลูดตลอดเลยนะ ลูดตลอดเลยนำลูกค้ามาเป่า เมื่อล้างเสร็จแล้วก็นำลูกค้ามาเป่า อันนี้ป้าเบนจะเป่าโคนเนี่ยแห้งเลยนะ ป้าเบนจะเน้นเป่าโคนแห้ง เพราะเดี๋ยวป้าเบนจะยืดโคนผมก่อน ปลายทิ้งไว้ก่อน วันนี้ป้าเบนจะใช้ครีมยืดสูตรขั้นตอนเดียวของ ที โอ วี ป้าเบนเรียกแบบนี้นะ เป่าผมเรียบร้อย ป้าเบนจะขอรีดก่อนนะ เพื่อให้ไวต่อการยืด ป้าเบนรีด แต่ป้าเบนจะไม่ยุ่งกับปลายผมนะ จะรีดโคนก่อนจริงๆเรียกว่าหนีบเนาะ จะหนีบหรือจะรีด จะเรียกแบบไหนดี <laughs> ป้าเบนจะหนีบโคนก่อน จนทั้งหนังศีรษะให้ทั่วหนังศีรษะ ปลายเว้นไว้ สังเกตจากป้าเบนรีด พอถึงปลายป้าเบนจะปล่อย ถ้ารูดลงไปแล้วป้าเบนก็จะเริ่มคลายและคลายเครื่องรีด เพื่อช่วยให้ยืดไวขึ้น ที โอ วี ซี เอช ยืดขั้นตอนเดียว หาซื้อง่าย แต่ถ้าไม่ชำนาญอย่าไปทำเองนะ ป้าย โคนผม ผมแข็งแรงป้าเบนไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ ป้าเบน ป้าย แชมพูเนื้อเนื้อเน็ตเน็ต เว้น โคนผม หนึ่งเซน ป้ายจนทั่วหนังศีรษะ แล้วป้าเบนก็จะทิ้งไว้ แต่การทิ้งไว้เนี่ย ก็ต้องแล้วแต่ เส้นผมของลูกค้าแต่ละคนนะ เช่นหัวเนี้ยป้าเบนทิ้งไว้ ยี่สิบห้านาที เพราะว่าเส้นไม่ใหญ่มาก แล้วป้าเบนถึงจะไปลงปลาย ลูกค้าบางคนก็ไปทำตาม และถ้าเกิดไปเจอผมเส้น เส้นใหญ่กว่าไม่ลง อย่ามาโทษช่างนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องดูเป็นนะ ว่าผมอะ อ่อนตัวหรือยัง ตรงหรือยัง รับกับ ครีมยืดตัวนี้ไหม สามารถทิ้งเกินได้นะ เราก็ลองใช้หวี หวีหาง หวีใหญ่ๆหวีดู แล้วก็ลอง หยิบเส้นผมมาสัก สี่ห้าเส้น ลองมาม้วนๆเช็คดู อันนี้ป้าเบนใช้อาหารผมฉีดปลาย ฉีดเยอะนะ อาหารผมฉีดปลาย เอาหวีหางช่วย แล้วก็เน้นเลย รอยต่อ รอยต่อของครีมยืด แต่ป้าเบนยังไม่ยังไม่หวีครีมยืดลงมานะ แต่อาจจะมีแผ่วมาบ้าง แต่เรามีอาหารผมช่วยแล้ว ฉีดไป น้องๆหรือช่างใหม่จะ ใช้ไอ อาหารผมแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะ ป้าเบนก็อันนี้อะไรใกล้มือป้าเบนก็เลยหยิบใช้ อ่าเราใช้น้ำยาตัวเดิมอ่ะครีมยืดตัวเดิม บีบใส่ ที่เราบีบไปตอนแรกอ่ะเราใส่โคนไปหมดแล้วคราวนี้เราจะ ปลายผม แล้วเราจะใช้ มิกเซอร์ผสม กับครีมยืดเนี่ย อัตราส่วนเท่ากันเลยเพราะว่าเราจะแค่ วิ่ง ผ่านปลาย แต่เดี๋ยวป้าเบนจะ ป้ายโคนแล้วหวีน้ำยาส่วนโคน ลงมาอีกนะ เนี่ยป้าเบน ผสมจนเหลวเลย แล้วป้าเบนก็แบ่งผม แต่ป้าเบนจะ ป้ายโคนแล้วหวีลงมา สังเกต สังเกตป้าเบนนะ อ่า เนี่ยเราก็จะได้ ครีมยืดจากโคนมาบ้าง แต่พอครีมยืดโคนมาเจอ ครีมยืดที่เราผสมไว้เหลวๆแล้วจะหวีง่ายแล้ว เพราะว่าเราทิ้งไว้จนครีมยืดโคนน่ะแห้งหมดแล้ว ป้าเบนเช็คดูแล้วตรงแล้ว เดี๋ยวขอย้ำอีกสักหน่อย อ่า ปลายนี่ป้าเบนใช้ ครีมยืดวิ่งผ่านนะ ป้ายไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับปลายอ่ะ โดนเคมี ไม่เต็มร้อย ป้าเบนก็จนป้ายเสร็จแล้วก็หวี สักพักหนึ่งแล้วป้าเบนก็มาล้างทำความสะอาด ล้างจนสะอาด ล้างจนดูว่า ไม่มีครีมยืดติดที่เส้นผมแล้ว ป้าเบนก็มาใส่ตัวเชื่อมแกน ป้าเบนใส่เน้นปลายนะ ที่แช่ในขันเนี่ยป้าเบนเน้นปลาย แต่ว่า โคนอะ แค่เราลูดไปก็โดนแล้ว แต่โคนแข็งแรงอยู่แล้ว โคนป้าเบนเลยแผ่วๆแต่ป้าเบนเน้นปลาย เพราะปลายนี่ผ่านเคมีมาโชคโชน เนี่ย ป้าเบนลูดจนนิ่ม ลูดจนลื่น ลูดจนมั่นใจว่า เคราติน เอ้ยขอโทษค่ะ ลืม เชื่อมแกน ลูดจนเชื่อมแกนซึมเข้าไป แล้วก็ ป้าเบนก็ รูดจนซึมเข้าแล้ว ดูดูจากความนุ่มนะคะ คุณช่างใหม่และคุณ ลูกค้าที่อยาก ไปทำเอง อ่า ป้าเบนก็มาใส่ ทรีทเมนต์เคราตินเคลือบแก้ว ใส่เน้นปลาย ป้าเบนไม่ได้ล้างป้าเบนไม่ได้ล้างอ่า เชื่อมแกนออกนะ ป้าเบนใส่ ตัวนี้ลงไปเลย ทรีทเมนต์ เคราตินเคลือบแก้ว แล้วป้าเบนก็มาลูดอีกสักแป๊บหนึ่ง ป้าเบนก็พ่นสปานาโน ใช้ความร้อน สี่สิบ องศา พ่นเป็นเวลา สิบห้า นาที รูดแป๊บหนึ่งป้าเบนก็พ่น สิบห้า นาที แล้วป้าเบนก็ไป ล้าง ล้างแล้วก็เป่าแห้ง ได รีด รีดป้าเบนใช้ไฟอ่อนนะ ก็จะนุ่มสลวย เด้งดึงดังประมาณนี้ ถ้าคุณช่าง ทำตามวิธีนี้ แต่ก็ต้องดูเส้นผมนะ ดูหน้างานเป็นหลัก คลิปนี้ก็ บ๊ายบาย